ผู้บริหารกลางวันกินคลีนนู่นนี่นั่นมีเงินเยอะเลย
อ่าอ่า
แต่ว่านอนน้อยกับมีความเครียดสูง ไปมาเดี๋ยวก็เป็นอัมพาตเสียชีวิต ไปมาเดี๋ยวเป็นโรคหัวใจเสียชีวิต
อืม
อายุน้อยซึมเศร้ามากขึ้นไมเกรนหนักขึ้น เกิดโรคความดันโลหิตสูง
อืม
การฝันเนี่ยสามารถที่เป็นคุณภาพการนอนทั้งที่ดีและไม่ดีได้
ฝันที่ดีคือฝันถูกหวยนะคะ
ฝันถูกหวย แต่ถ้าเกิดว่าฝันโดนหวยกินนี่ก็
ก็จะเหนื่อยละจะเหนื่อยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับรายการหมอสมองมาเล่าอีกแล้วนะคะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเหนื่อย
วันนี้นะคะเราก็สลับหน้าที่กันนิดนึงนะคะ คุณหมอก็จริงๆ
อืม
อี พี นี้นะคะ เราเดินทางมา อี พี ที่เก้าแล้วค่ะ ในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะคะ หลายๆคนฟังแล้วจะเตือนใจมากๆเลยนะคะว่าแบบอุ๊ยเป็นเราหรือเปล่านะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบายอ่ะได้ไปดูในส่วนของอินเทอร์เน็ตมานะคะ เขาก็บอกว่าคนนอนน้อยเท่ากับอายุสั้นกว่าคนสูบบุหรี่จริงหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ กับแขกรับเชิญหน้าคุ้นคนเดิมนะคะคุณหมอสุรัตน์ตันประเวชนะคะ
อืม ครับ
แพทย์ระบบประสาทและสมองจากทีมแพทย์ Smile Migraine ของเรานี่เองค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
แนะนำตัวสั้นๆนิดนึงก็ได้ค่ะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งมาเจอคลิปเราครั้งแรกเงี้ยค่ะ
ก็ อ่า โอเค ก็ชื่ออาจารย์สุรัตน์นะครับ ก็อาจารย์สุรัตน์ตันประเวชก็เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
เป็นคุณหมอที่ก่อตั้ง Smile Migraine
ค่ะ
แล้วก็เชี่ยวชาญโรคสมอง แล้วก็โรคปวดศีรษะด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะก็วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสมองสมอง
การนอนก็เราจะมาเริ่มคำถามนะคะ แต่ละข้อเลย เวลาสมมุติว่าถ้าเราอะค่ะนอนไม่พอเนาะ
อืม
นอนน้อยกว่า สี่ห้า ชั่วโมง จริงๆปกติคนเราต้อง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนาะแต่เรานอนน้อยกว่าแบบ สี่ห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชดเชยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆสมองเราได้รับผลกระทบตรงนี้ไหมคะ
อืมมันมีผลกระทบ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าคนเราเนี่ย มันมีการออกแบบโดยธรรมชาติมาว่าลักษณะของรูปแบบการนอนนะมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงวัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเอาจะจะว่าเด็กกับผู้ใหญ่มันนอนไม่เท่ากัน
อ่าค่ะ
เพราะว่าสมองมันต้องมีการพัฒนาไม่เท่ากัน แต่คราวนี้
ค่ะ
ในผู้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าการนอนเนี่ยจะมีการนอนต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ระยะของการนอนเนี่ยที่ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยควรจะเจ็ดชั่วโมงแต่ไม่เกินเก้าชั่วโมง
อ
เพราะธรรมืชาติเขาเซตไว้ว่าพอเวลานอนเสร็จปุ๊บเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
สมองตัวนี้มันจะมีการเขาเรียกว่า
ค่ะ
reorganize หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกัน
ค่ะ อืม
ที่ทำให้เรื่องของระบบหัวใจ เรื่องระบบความดัน เรื่องระบบความเครียด เรื่องระบบความจำต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันได้ถูก ปรับทำให้เกิดสมดุลแก่ร่างกาย และเป็นเขาเรียกเป็นผลประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม
แสดงว่าสมมุติว่าเรานอนน้อย
ค่ะ
แสดงว่ามันก็ไม่ธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบความดันระบบหัวใจระบบเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์และความจำต่างๆเนี่ยมันจะเลยมีผล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้คำถามคุณบายก็มีความน่าสนใจเพราะหลายๆคนทำแบบนี้คือ
อ่าค่ะ ค่ะ
เฮ้ยทำงานไปเลยห้าวัน
ใช่
อยู่เสาร์อาทิตย์นอนชดเชยแล้วกัน
ใช่ ไม่ทำอะไรละนอนอย่างเดียว
สิ่งนี้มันชดเชยไม่ได้ คือแรกๆตอนเป็นวัยตอนเป็นวัยรุ่นอายุไม่มากนักเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเห็นว่าอดหลับอดนอนเนี่ยมันมันมันโอเคมันพอพอชดเชยได้แต่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีเนาะคือมันชดเชยได้แต่ว่ามัน
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ระดับระดับความแข็งแรงร่างกายจะลดลงทีละหน่อย แต่พอถึงจุดหนึ่งของร่างกายเช่นทำอย่างนี้เป็นประจำทำบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะจุดเขาเรียกว่าคล้ายๆกับด้ายที่มันตึงเกินไปแล้วมันขาดอ่ะ
อ๋อ
คือสมองเนี่ยมันสามารถจะไม่ไม่สามารถที่จะถูกทำให้ร่างกายชดเชยได้แล้ว
ค่ะ
คือพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บนะสังเกตว่าพอเวลานอนหลับดึกวันหนึ่งถึงสองวันเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
อีกวันหนึ่งปุ๊บความดันขึ้นละ
อ
อารมณ์หงุดืหงิดง่ายฮอร์โมนทำงานไม่เพียงพอต่อให้ไปนอนชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่กลับมา
ม อืมอืม อืมอืม อืมแล้วอะไรที่มันดูเป็น trigger อะคะเหมือนกับแบบว่าสมมติถ้าอะตอนฉันเป็นวัยรุ่นฉันนอนได้อดตาหลับขับตานอนแบบโต้รุ่งอ่านหนังสือโต้รุ่งเนี่ยมันได้มันสบายแต่พอแก่ตัวมาละแล้วเริ่มรู้สึกว่าไอ้ตัวเส้นเนี่ยมันจะ
อืมอืม อืม อืม อืม
ใกล้จะขาดละเราไม่อยากให้มันขาดหรอกอะไรคือสัญญาณหรือว่า
อืม
sign ที่ warning ร่างกายของเราอะค่ะ
อืมจริงๆแล้วบอกว่าพวกเซลล์ระบบประสาทอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเหมือนคนเป็นวัยรุ่นอ่ะอดหลับอดนอนปุ๊บเซลล์ก็ถัดมาอีกวันก็เซลล์มันแข็งแรงเหมือนวัยรุ่นใช่ไหม
อืม อ่า อ่าอ่าค่ะ
อ่าเซลล์ก็มีเหมือนกันก็คือมันมีพลังงานในเซลล์
อืม อื
คราวนี้พอเวลาอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บพลังงานเซลล์มันจะลดลงไปเรื่อยๆ
ม อืม อืมอืม
คราวนี้ไอ้สิ่งที่เป็นตัวเตือนแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยอีเซลล์สมองฉันมันเริ่มแบบอายุมากแล้วว่ะ
อืม อืม
มันเริ่มจะแย่แล้วนะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของข้อแรกนะ
อืม
คุณอดหลับอดนอน
อืม
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะสมมติว่าแค่แค่นอนน้อยกว่าเจ็ดชั่วโมงอ่ะหกชั่วโมงเงี้ย
อืม อืมอืม
มาก่อนไม่เป็นไรแต่วันอีกวันหนึ่งปุ๊บ
อืม
ถัดมาถัดวันถัดมาโอ้โหง่วงเหงาหาวนอนทั้งวันเลยทำงานต่อไม่ได้
อืมอืม อืม
อันนี้แสดงว่าเซลล์เริ่มเริ่มเริ่มไปแล้ว
อ๋อโอเค
อันที่สองก็คือเรื่องของอารมณ์
อืมอืม
คนที่แบบว่าอดหลับอดนอนปุ๊บอีกวันหนึ่งปุ๊บปรากฏอารมณ์โหหงุดหงิดง่าย
อืม อืม
นะฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างนี้แสดงว่าเอ้ยการปรับตัวหรือ
อืม
balance ของตัวเซลล์สมองเนี่ยมันไม่ดี
อืม อ
อีกอันคือเรื่อืงความจำบางคนเรียก brain fog ก็คือถัดมาปุ๊บเหมือนสมองมันทำไมตื้อๆแบบคิดอะไรไม่ออกวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ม อื ม อ๋อค่ะ อืมอืมอืม อ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่ง
ืม อืมอืม
ส่วนสมมุติว่าสูงอายุระดับหนึ่งนะมันก็จะมีเขาเรียกว่าการบ่งชี้ทางกายภาพ
อืมอืม อืม อืม
เช่นอดหลับนอนวันนี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นเสร็จความดันโอ้โหแกว่งขึ้น
ขึ้น อ๋อ
มีอาการปวดศีรษะตึงตัว
อืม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  อืมอืม
อะไรพวกนี้หัวใจเต้นผิดปกติเต้นผิดจังหวะอะไรพวกนี้อันนี้อันนี้แสดงว่าแบบเซลล์ยิ่งแย่เลยจนถึงขนาดทำให้ร่างกายเกิดการตอบสนองผิดปกติ
อืม อืมโอเคหลายหลายคนอาจจะต้องระวังและลองสังเกตร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะว่าตอนนี้เซลล์ของฉันเริ่มมีอายุหรือยังเริ่มเสื่อมหรือยังอย่างเงี้ยนะคะค่ะแล้วก็ที่บายเคยได้ยินมาแล้วไปดูในอินเทอร์เน็ตมาอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าการนอนน้อยเท่ากับคนสูบบุหรี่อันตรายเหมือนกันการสูบบุหรี่เลยอันนี้จริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
ถูกต้อง อืม อืม โอ้เดี๋ยวก็ต้องจริงนะอ่าต้องบอกอย่างนี้คือการสูบบุหรี่เนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของปอดก่อน
ค่ะ อืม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 
นะมันบุหรี่เนาะแล้วจากนั้นมันก็จะไปมีผลต่อหลอดเลือด
อืม
แต่ว่ามันก็จะไปมีผลต่อเกี่ยวกับเพิ่มโรคหัวใจเพิ่มโรคหลอดเลือดสมองใช่ไหม
อืมอืมใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่มโรคมะเร็งปอด
ค่ะใช่
แต่ว่าไอ้เรื่องของการนอนน้อยอ่ะ
อืม
มันเพิ่มหลายโรคมากกว่านั้น
อืมอันตรายกว่าการสูบบุหรี่
อันตรายอย่างแรกเลยเมื่อกี้บอกแล้วบอกว่าพอนอนไม่พอปุ๊บใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องของอ่าความดันโลหิตมันจะสูงขึ้นมีการแกว่งการทำงานหัวใจผิดปกติ
อืมอืม
ถูกไหมครับอันนี้เพิ่มหลอดเลือดหัวใจ
อืม
เพิ่มหลอดเลือดสมอง stroke ละ
อืมอืม
อันที่สองนอกจากนั้นแล้วเพิ่มโรคจิตเวช
อืม
สังเกตถ้าคนนอนน้อย
ค่ะ
ไปนานๆบ่อยๆเนาะแรกๆมันจะมีอาการหงุดหงิดง่ายก่อน
อืมอืม
แต่คนนอนน้อยเนี่ยมันเป็นอาการหนึ่งของคนเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
อ๋อ
เพราะว่าพอเวลานอนน้อยปุ๊บเนี่ยการที่จะ balance ของฮอร์โมนในสมองที่จะต้านเศร้าอ่ะมันน้อยลง เพราะฉะนั้นจะมีทั้งการหงุดหงิดและโรคซึมเศร้าได้
อืม
แต่สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือ คนที่นอนน้อยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นระยะติดต่อนานๆเนี่ยนะครับ เกิดโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์ได้
อืมหื
อ่าอันนี้ก็คือโรคที่สูงวัยเนาะ
ค่ะ
แต่โรคอายุน้อยหน่อย
อ่า
มันก็เป็นโรคปวดหัวไมเกรน
อ๋อ
ออฟฟิศซินโดรมพวกเนี้ย
อ่า
แน่นอนการนอนน้อยเนี่ยอาการปวดหัวไมเกรนมากขึ้นแน่นอน อายุน้อยซึมเศร้ามากขึ้นไมเกรนหนักขึ้น
อ่า
ติดต่อไปเรื่อยๆปุ๊บเกิดโรคหัวใจ เกิดโรคความดันโลหิตสูง
โอ้โห
พอเวลาอายุมากปุ๊บกลายเป็นโรคสมองเสื่อม
พ่วงทุกโรค
ดูสิมันจะมากกว่าโรคสูบบุหรี่ไหม
ถูกต้องสูบบุหรี่ก็คือเป็นปอดเนาะหลอดเลือด
ใช่ไหม มีปอดหลอดเลือดแต่ว่าบางทีมันไม่ได้สัมพันธ์กับบางอันไมเกรนใช่ไหมแย่แล้วเนาะ
อ่ะ อืม อืม
ซึมเศร้าก็แย่อีกหนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่บวกกัน
อืม
ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะ
อืมอืม
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามเป็นสี่
บวกบวกเป็น double
double คือไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็น
double
additive risk factor คือเป็น
อ่า
บวกเข้าไปปุ๊บขยายความอ่ะ
อ่า
ทำให้ร่างกายเนี่ย
อืมอืม
มันแย่ไปกว่าการที่เป็นโรคเดี่ยวเดี่ยวมาบวกกัน แต่มันเสริมกัน
อืมอืมอืมและจริง ๆ แล้วเหมือนความเครียดที่สะสมจากการนอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องส่งผลกับร่างกายด้วย
แน่นอนแน่นอน คือความเครียดกับการนอนน้อยเนี่ยปัญหาคือเวลา
อืม
นอนน้อยปุ๊บเนี่ยมันจะมีการหลั่งฮอร์โมนเครียดตัวหนึ่งเกิดขึ้น
อืม อืมอืมอืม
เรียกว่าคอร์ติซอล
อืม
คอร์ติซอลเนี่ยเป็นสารที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าคอร์ติซอลเนี่ยนอกจากทำให้เกิดความเครียดแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ just แค่ความเครียด
อืม
เพราะมีการศึกษาวิจัยมาว่าคนที่คอร์ติซอลหรือเครียดสูงนานๆเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับระดับไอ้ตัวนี้เพิ่มนานๆปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลอดเลือดเกิดการหดตัวง่ายขึ้น
อ๋อ
พอหดตัวง่ายขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองอัมพาตนั่นเองอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในข่าวออกมาเยอะแยะเลย
ค่ะ
คือบางคนผู้บริหารโอ้โหแบบกลางวันกินคลีนนู่นนี่นั่นมีเงินเยอะเลย
อืม อ่า อืมอืม
แต่ว่านอนน้อยกับมีความเครียดสูง พวกนี้
อืมอืม
ไปมาเดี๋ยวก็เป็นอัมพาตเสียชีวิตไปมาเดี๋ยวเป็นโรคหัวใจเสียชีวิต
อีกอันนึงสาวๆก็สงสัยเนาะว่า เอ๊ะการนอนน้อยอะทำให้น้ำหนักขึ้นด้วยหรือเปล่า
อ่า
เพราะบางทีรู้สึกว่าวันนี้ฉันนอนน้อย แต่พุงฉันป่องแล้วฉันก็ไม่ได้กินอะไรเพิ่มเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกี่ยวกันไหม
คือมันทำให้ฮอร์โมนบางชนิดของการหิวความอิ่มเนี่ยมันเกิดไม่ balance กัน
อืม
คือต้องบอกว่าไอ้ฮอร์โมนที่ทำให้แบบฉันอิ่มแล้วนะ
อืม
มันชื่อเลปติน
อืม
แต่ฮอร์โมนที่บอกว่าฉันหิวแล้วนะเนี่ยชื่อกรีลิน
อืม อืม
ซึ่งทั้งสองอันเนี้ย
อืม
ปกติมัน balance กันนะ
อืมอืม
คือจะปุ๊บ balance กัน
อืม
ไอ้คนที่นอนน้อยมันเกิด imbalance
อืมอืมอืม
ไอ้สิ่งที่มันทำให้ imbalance ก็คือว่า
อืมอืม
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากกินไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
กินไปเรื่อยแต่ไม่รู้สึกจากอิ่มเพราะฮอร์โมนสองอันนี้ไม่
อืม
balance กัน
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยืมันก็เลยง่ายขึ้นประการที่สองนอกเหนือจากฮอร์โมนก็คือว่า
ม อืม อืม
คนที่นอนน้อยบางทีไอ้เมตาบอลิซึมอ่ะ
อืมอืม
ในร่างกายมันแปรปรวน
ค่ะ
แทนที่จะแบบเมตาบอลิซึมปกติเนาะพอแปรปรวนปุ๊บเนี่ยมันแปรมันไปได้สองทางหนึ่งน้ำหนักลดสองน้ำหนักเพิ่ม
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
แล้วแต่คนเลยเป็นได้สองอย่าง
อืมแต่ถ้าน้ำหนักเพิ่มก็แย่หน่อย
ก็แย่ไปเลยน้ำหนักลดก็ไม่ใช่ดีนะเพราะเพราะมันลดแบบ
แย่
unhealthy อ่ะมันไม่สุขภาพลดแบบไม่สุขภาพดีไม่ใช่เหมือนไปวิ่งแล้วแบบลดดีใช่ไหมฮะ
อืม อ่า อ่าเพราะมันไม่ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ร่าง
ไม่เสริมสร้างไม่ได้เพิ่มหัวใจเท่านั้นนะมีแต่แย่อย่างเดียว
อ่า อย่างนี้มันจะ yoyo effect ไหมคะสมมติถ้า
เอ่อพวกนี้ใช่ไหมมันก็มันก็ไม่โยโย่หรอก
อ่าแต่ก็ไม่ดีต่อร่างกายอยู่ดี
ไม่ดีกับร่างกายไม่ดีกับร่างกาย
อ๋อโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้ฉันนอนน้อยแต่น้อยนะแต่ว่าฉันไป take a nap เนาะเออตอนกลางวันเนี้ยค่ะแบบนี้มันพอช่วยได้ไหมคะ
อืม อ๋อ ช่วยได้แต่ก็ไม่ดี
ยังไงดี
อ่าแปลว่าคุณนอนน้อย
อืม
ร่างกายไม่ไหวแล้วพอ take nap เนี่ยโดยปกติแล้วอัน
อืม
nap เนี่ยโดยโดยปกติที่ไม่ทำให้รู้สึกเบลอนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็คือว่าประมาณครึ่งแต่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
อืมอืม
แบบสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังโอเคแต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันจะเพลียแล้วเพราะว่าระยะการนอนการตื่นเนี่ยมันจะไม่ปกติ
อืม อ่า
งั้นการ take nap เนี่ยเหมือน
อืม
recharge พลังงาน
อืมอืมอืม
เหมือน recharge แบตเตอรี่แบบชั่วคราว
อืม อืม
ก็จะทำให้สมองสังเกตหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
เข้าห้องเรียนใช่ไหมโอ้ก็คือนอนดึกเข้าห้องเรียนปุ๊บ
อืม
take nap หน่อยตื่นมาสดชื่น
อืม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 
ได้บ้างแต่ว่ามันไม่สามารถแก้ได้ระยะยาว
ค่ะ
แปลว่าสมมติคุณนอนน้อย
อืม
take a nap
อืม อืม
คุณก็จะ fresh
อืม
ได้บ้างดีขึ้น
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณนอนน้อยไปเรื่อย take a nap ทุกวันทุกวันปุ๊บเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นได้ไหม
ร่างกายก็ แปรปรวนอยู่ดี
การนอนยังไงที่พอเหมาะพอดีร่างกายกับร่างกายของเราเลย
มีความสุข
ใช่มีความสุขอายุยืนว่างั้นเถอะ
ใช่ไหม ระยะ ระยะยืนเลย
อ่า
อย่างแรกเลยเอาเวลาก่อน
อืม
คือเวลาโดยปกติที่นอนแบบโอเคที่สุดนะ
อืม
เจ็ดถึงเก้าชั่วโมง
อือหืออ่ะ
เกินเก้าชั่วโมงก็ไม่ดีนะ
อืมอืม
ร่างกายแปรปรวนเพราะว่าไม่ธรรมชาติ
อืม
คือคือเราไม่ใช่แมวไงนึกว่าคือแมวนี่นอนมากมันจะดีแต่ว่าเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงเนี่ย
อ่าอ่า อืม
จะต้องเป็นการนอนด้วยระยะที่ดีเนาะ
อืม
และข้อสองคือคุณภาพคุณต้องดีด้วย
อืม
โดยปกติการ tracking คุณภาพเนี่ย อาจจะดูได้จากความรู้สึกก็ได้เช่นตอนเช้าเอ้ยรู้สึกแบบนอนเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเงี้ย
อืม อืมอืม
ตอนเช้ายังรู้สึกอิ่มไหม
อืม
ใช่ไหมครับโอเคไหมการสะดุ้งตื่นกลางดึกมีหรือเปล่า
ค่ะ อืมอืม
อีกกระบวนการหนึ่งที่วัดได้ยากเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยวัด
อืมอืม อืมอืม
ก็คือว่าการดูเรื่องของระยะการนอนเราเรียกระยะการนอนแบบ
อืม
REM กับ non-REM sleep
อ่าค่ะ
มันจะมีระยะการนอนที่
อ่าอ่า
เขาเรียก deep sleep อะ
ค่ะ
sleep ที่แบบลงลึก
อ่า
หลับลึกหลับหลับลึกหลับตื้น
อืม อืมอืม
ตรงนี้มันจะช่วยบอกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วคุณภาพการนอนดีหรือไม่
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการนอนตรงเวลาหรือเปล่า
อืม อืม
แปลว่าไม่ใช่ว่าฉันนอนเจ็ดชั่วโมงนะ
อืมอืม
ฉันนอนคุณภาพดีนะอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาการนอนสำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ลับตา
อืมอืม อืม
ประมาณสัก สองถึงสี่ ทุ่มอ่ะ
อืมอืม
จริงๆช่วงนี้ร่างกายเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยควรจะเข้าอยู่สภาวะ resting state คือระยะพักหรือระยะหลับ
อืม อื
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงนอนที่ดีที่สุด
ม ค่ะ
แต่ถึงแบบเลวร้ายที่สุดเพราะว่าเรามี environment น่ะ
อ่าใช่
สภาพแวดล้อมที่มันแบบเสียงดังต้องทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเต็มที่ก็ไม่ควรเกินเที่ยงคืน
อ่าอืม อืม
ถ้าเกินเที่ยงคืนหลายๆคนคงสังเกตว่าการนอนไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป
ค่ะ อือฮึค่ะโอเคแล้วคุณหมอช่วยบอกได้ไหมคะว่าคนเราควรจะมีระยะ เร็ม sleep หรือหลับลึกหลับตื้นเท่าไหร่หรือว่าแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน
แต่ละทนไม่เท่ากันแต่บอกบอกบอกระยะได้ว่าจด sleep cycle ก่อน
อ่าใช่ใช่
sleep cycle โดยคนคนโดยธรรมชาตินะประมาณ
อืม
สี่ถึงหก cycle และ cycle หนึ่งมันจะมี
อื ม
REM กับ non REM
อ่าอ่าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะประมาณนี้
อ๋อซึ่งสามารถเราสามารถวัดจากการใส่ตัว ไอ โอ ที ที่เป็นพวก Smart Watch เออเอ่อ Ring Watch หรืออะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะวัดพวกนี้ต้องไป sleep lab ก็คือเป็นเป็นเป็นเครื่องตรวจการนอนเลยในโรงพยาบาลแต่สมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมีความแบบ advance มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพวกใส่พวก
อ่า อ่าใช่ใช่ อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Apple Watch พวกเรื่อง
อ่า
Android ก็ตามเนี่ย
อ่าค่ะ
มันจะสามารถที่จะวัดนะครับคุณภาพของการนอนได้
อืม อืมเพราะว่าจริงๆแล้วในแอปพลิเคชันของเราก็สามารถของ Smile Migraine เองก็สามารถ tracking เรื่องการนอนได้แล้วเนาะตอน
โอ้นี่สำคัญมากสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ต้องบอกว่าการนอนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งกระตุ้นที่มีความสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากไอ้เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นเนาะ
ค่ะ
สุขภาพไมเกรนก็สำคัญโดยเฉพาะคนเป็นไมเกรนเพราะว่าเมื่อคุณนอนน้อยปุ๊บไมเกรนคุณมาแน่ๆหลายๆคนรู้หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบนอนน้อยปุ๊บแล้วมาเลยนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่การนอนน้อยสะสมขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ความถี่ของไมเกรนมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการมอนิเตอร์
ม ค่ะ อือหือ
คือการวัดการติดตามการนอนเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อไอ้ไมเกรนน่ะที่มันเป็นมากขึ้นน่ะจริงๆมันมาจาก
ค่ะ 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 อืม
poor sleep หรือว่าการ
อืม
sleep ไม่ดีนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆตอนนี้
อืมอืม ค่ะ
เราควรใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย
อือหือ
เพราะฉะนั้นในพวกสมาร์ทวอทช์ก็ตามเนี่ยนะครับที่มันสามารถที่จะจับวัดการนอน
ค่ะ อืมอืม
ความเครียดการเต้นของหัวใจการหายใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับและส่งเข้าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ว่าต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เพราะมันสามารถที่จะดูได้ว่าอ๋อ
อืม อืม
ตอนเนี้ย มันนอนไม่ดีนะ
อืม
อนาคตเนี่ยอาจจะเป็นไมเกรนมากขึ้น
อืมฮึ
เราจะได้ปรับตัวการนอนได้
อืม
เราอาจจะต้องการอะไรสักอย่างที่เตือนเท่านั้นเอง
สมมุติว่าถ้าปกติแล้วอะค่ะเราฝัน
อืม
ฝันฝันทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะเรียกว่าคุณภาพการนอนที่ดีไหมคะ
ก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะการการฝันนี่ไม่เกี่ยว
อ๋อ
อ่าการฝันเนี่ยสามารถที่เป็นคุณภาพการนอนทั้งที่ดีและไม่ดีได้
อ๋อ อ๋อถ้าฝันกำลังวิ่งอยู่อะไร
อ่าถ้าฝันกำลังวิ่งอาจจะเหนื่อยจริงๆถ้าเกิดฝันแบบนั้นเลยนะมันอาจจะมีความเครียด
อ่า ค่ะ
คือมีการศึกษาชัดเจนว่าคนที่ฝัน
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วเหมือนกับแบบตื่นเช้ามามันไม่ fresh อะมันมี
อ่าอ่าอ่า
กับบางคนฝันแล้วตื่นมาก็โอเคนะฝันว่าไปโอ้โหต้องไป fighting เลยนู่นนี่นั่นตื่นมาโอ้โหเหนื่อยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราฝันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนจินตนาการจริงเนาะห
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืม อืมัอืม
วใจมันเกิดการเต้นผิดปกติ
อืม
มันเกิดไอ้พวก pulse
อ่า
หรือว่าไอ้ชีพจรจะเต้นเยอะอะไรเงี้ยบางทีตื่นมามันก็เหนื่อยมีเหมือนกันฮะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อืมแสดงว่าถ้าฝันฝันที่ดีคือฝันถูกหวยนะคะ
ฝันถูกหวยแต่ถ้าเกิดว่าฝันโดนหวยกินนี่ก็
ก็จะเหนื่อยละจะเหนื่อยโอเคค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะสุดท้ายเลยก็คือเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆตอนนี้ฉันก็พึ่งยานอนหลับอยู่ก็คือกินเพื่อไม่ให้หลับจะได้แบบหลับครบคุณภาพดีนอนจำนวนครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีวิธีไหนไหมคะที่เราทำให้เราไม่ต้องพึ่งยานอนหลับหรือให้มันหลับง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเหนื่อย อืม อืม อืมอืม อืม คือยานอนหลับเนี่ยต้องบอกว่ามันจำเป็นสำหรับคนที่ที่แบบว่าหลับไม่ดีจริงๆหลังจากปรับสุขภาพการนอนแล้ว
อือหือ
เขาเรียกว่าสุขภาวะการนอน
ค่ะ
นะสุขลักษณะการนอน
ค่ะ
หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียก sleep hygiene
อือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งก่อนอื่นสำคัญเลยต้องบอกว่าในทั่วโลกเนี่ย agree เหมือนกันหมดเลยนะตกลงกันหมดเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องยานอนหลับ
อืม ค่ะ
เพราะยานอนหลับมันแก้ปลายเหตุ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องคือคือเรื่องสุขภาวะการนอนที่ดี
อือฮึอือฮึ
sleep hygiene ที่ดีเพราะนั้นเนี่ยนะครับสุขภาวะการนอนที่ดี sleep hygiene ที่ดีคำถามคืออะไรบ้าง
ค่ะ อืม อืม
นะครับข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ การเครื่องดื่มกระตุ้น คาเฟอีน
อืมก่อนนอนใช่ไหมคะ
เออพวกไอ้เครื่องดื่มกระตุ้นต่างๆเนี่ยเพราะนั้นไปทานเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ว่าถ้าทานจริงๆช่วงเย็นปุ๊บมันไปมีผลต่อการนอนละ
อือฮึ
คือทานเช้าอาจได้แต่ว่าพอจริงๆพอทานช่วงเย็นไม่ไม่ไม่ควรละ
ค่ะ โอเค
นะอันที่สองก็คือว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันสมาร์ทโฟนใช่ไหม
ใช่
และโคตร smart จริงๆเพราะมันเอาไปตอนนอนไปดูได้
ติ๊กตอกติ๊กตอกไถ่ทั้งคืนเลย
เออมัน smart แต่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะอาจารย์ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
ห้ามเล่นสมาร์ทโฟนเลย
ก่อนนอนใช่ไหม
ก่อนนอนเพราะว่าไอ้แสงของมือถือเนี่ยมันจะไปกระทบและกระตุ้นระบบประสาท
อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยห้องมีอันนี้คนเขียนชัดเจนนะ
ค่ะ
บอกเตียงเนี่ยนะครับมีไว้นอนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นจะเอาไปนั่งทำงานอ่านหนังสือด้วยไม่
อ่า
work นะครับ
อืม
กลุ่มที่สี่ก็คือว่า ไฟเนี่ยสำคัญ
อือฮึ
คือไฟนีออนไฟในบ้านเนี่ย
ค่ะ
environment ที่อยู่ในห้องต้องจัดให้ดีคือว่าใกล้เวลานอนปั๊บเนี่ยนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอยู่ต้องปิดไฟ
อืม อืม
ไม่ใช่แบบเปิดไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปดูหนงดูหนังอะไรที่มันทำให้หัวใจมันเกิดการเต้นเร็วบางคนก่อนนอนบอกโหนอนไม่หลับเลยอาจารย์เห็นก่อนก่อนนอนยังดูมวยอยู่เลยหรือดูซีรีส์เกาหลีอยากติดตามเงี้ยมันก็ไม่หลับใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ อืม อืม อ๋อ อ๋อ ร้องไห้เลยตามติดตามดราม่ามา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ค่ะอ๋อโอเคค่ะก็อันนี้จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะเอาไปนำไปใช้ลองดูก่อนเอะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ยานอนหลับเนี้ยค่ะแต่เราใช้พวกกลุ่มอาหารเสริมหน่อยนี้เนาะในต่างประเทศที่เคยเห็นมันจะมีพวกเมลาโทนินเนี้ยค่ะพอช่วยได้ได้ไหมคะ
อืม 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 เมลาโทนินก็ช่วยได้นะคือเมลาโทนินเนี่ยเป็นสารที่อยู่ในสมองธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยคนที่ นอนผิดเวลาเช่นไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
หรือนอนไม่หลับเนี่ยการใช้เมลาโทนินเนี่ย
ค่ะ อ่า
จริงๆขั้นต่ำเนี่ยก็คือสองมิลลิกรัมเนี่ย
อืมค่ะ
นะรับรับประทานเนี่ยช่วงช่วงนอนเนี่ยก็ช่วยได้ช่วยได้ในบางคน
ค่ะ อืม
อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่แบบเป็นนอนไม่หลับนานๆเป็นมากๆเนี่ยเมลาโทนินอาจจะเอาไม่อยู่อาจต้องใช้กลุ่มยานอนหลับบางชนิด
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคแต่แต่เมลาโทนินนี้เวลาเรากินแล้วในระยะยาวสมมติว่าเรากินทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะมันจะส่งผลเสียไหมคะ
อืม เออจริงๆไม่ส่งผลเสียแต่ว่าเนื่องจากว่าเมลาโทนินเนี่ยเวลาเวลารับประทานไปปุ๊บเนี่ย นะครับสมมุติว่าเราปฏิบัติตัวก็ยังไม่ดีอยู่เลยอย่างเดิมอ่ะ
อืมอืมอม
มันจะมีภาวะเราเรียก dependency คือต้องกินถึงจะหลับ แล้วบางทีมันมีเกิดการคล้ายๆดื้อยานะก็คือว่าพอกินระยะหนึ่งมันเคยได้ผลต่อมาร่างกายจะเกิดการปรับตัวให้ไม่ได้ผลเพราะเรายังไม่ปรับสภาพร่างกายอย่างอื่นโดยการไม่ใช้ยาเพราะฉะนั้นควรต้องต้องทำคู่กันอาจารย์ว่า
อืม อ๋อ อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อ อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะหลายคนน่าจะได้ความรู้แบบอัดแน่นในเรื่องของการนอนน้อยเนาะก็จริงๆอ่ะเท่ากับการคนสูบบุหรี่เลยแต่จริงๆอ่ะมันเพิ่มโรคมากกว่าการสูบบุหรี่อีกนะคะก็จริงๆแล้ววันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการนอนน้อยส่งผลกระทบกับร่างกายยังไงเนาะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะที่เป็น
ครับ ได้เลย
trick and tip ที่เราจะสามารถนำปรับไปใช้ให้การคุณภาพการนอนของเราดียิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะคะรายการหมอสมองมาเล่า อี พี ถัดไปอะค่ะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสมองนะคะสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะแล้วเราจะไปหาคำตอบหรือผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบกับเพื่อนๆเองค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ